สวัสดีครับผม โอ้ อันนี้รอบที่สองครับผม น่าจะเป็น part ที่สาม ของรอบ ปอร์เช่ครับผม รอบนี้ปอร์เช่มาครับผมปอร์เช่ล้วนครับผม รอบที่แล้วจะเป็นไอ้ปอร์เช่กับ คันอื่นด้วย safety โอ้โห safety car ปอร์เช่โคตรน่ารักเลยอะเหลืองล้วนเลย อันนี้ อันนี้น่าเป็นรอบที่สาม รอบนี้เขาน่าจะแข่ง ปอร์เช่ล้วนครับผม รายการต่อไปก็จะเป็นปอร์เช่ล้วน อืมมืดครึ้มแล้วผม ไม่รู้ว่า ได้ยินผมหรือยัง ไม่รู้ฝนจะมาตอนไหนครับถ้าฝนมานี่ ไม่รู้จะได้แข่งต่อหรือว่าจะหยุดเพราะว่าถ้าตกใส่ถนนเนี้ย แข่งไม่ได้แน่ ถนนลื่น อือหือยังเดือด ฉานที่สามผมลืมผมลืมเพย์ครับผมลืม กดเล่นต่อ ตอนผมถ่ายอยู่เอา มาสามเหลี่ยมนี่ว่ะ ผมลืมกดเพย์ครับผม อันนี้ safety car อันนี้อยู่ในช่วง safety car มา อันนี้ safety car มาครับผมน่าจะชนกันนะครับ น่าจะชนกันนะครับ safety car น่าจะ อันนี้ safety car น่าจะออกมาครับผม ออกมาวนรอบ อันนี้ safety car มาครับผมเพราะว่ามีชนกันนะครับผม เพราะว่าถ้าชนรอบนึงปุ๊บ safety car ก็จะออกมา วนอีกรอบนึง ประมาณรอบสองรอบครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้คันแรก เกือบจะแซง safety car แล้วครับผมแล้วน่าจะหมดรอบกี่โมงเดี๋ยว ยังอยู่อีก น่าจะยังอยู่กับเซฟ safety car ครับผม ไอ้ รอบที่สี่แล้ว หลังจากที่ผมนับดู น่าชนกันร้ายแรง ถ้ากรณีชนนิดหน่อยครับผมเขาน่าจะประมาณ สองสามรอบแต่ถ้าชนแรงๆอะไรเงี้ย ประมาณสองคันขึ้นไปอะไรเงี้ย น่าจะประมาณ หลายรอบก็ว่าได้ แต่ถ้าเป็นรถกระบะนี้น่าจะเกือบ ทั้งแมตช์อะ safety car น่าจะมามาทั้งแมตช์เพราะว่า กระบะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก ก็รอบรอบรถกระบะ รายการรถกระบะก็มีพี่แอนดูคอนินมาแข่งด้วยครับผม แต่พลาดไปครับผมแกมาแข่งช่วงเช้า safety car แล้ว อ้าว อ้าวทำไมฝั่งนู้นมีคนมา ที่ฝั่งนู้นมาเขาน่าจะมาจากจากฝั่งนู้นนะครับ เขาน่าจะมาจากฝั่งนู้น แต่ถ้าเรามาจากฝั่งนี้เราขึ้นไปไม่ได้ครับผม ถ้าเรามาถ้าเรามาฝั่งนี้นะถ้าเรามาฝั่งนี้เราข้ามสะพานไป ก็จะไม่ได้ครับผมแต่ถ้าเรามาจากฝั่งนู้นเราก็มาดูตรงนี้ได้ แต่ ทุกทีเขาน่าจะระบายออก เพราะว่า แต่ก็ผมก็ไม่รู้ว่าที่เขาให้ไปรวมพลอยู่นู่นเพราะอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่า เอ่อ ทีมงานไม่ได้แจ้งนะครับผม โอ้ สุดจัดครับผม กองเชียร์ยังแน่นอีทอยู่แล้วผม รอดู หน้าจอมอนิเตอร์ นะครับผม พอพอเห็นหน้าเราก็ โบกมือทักทายครับผม โน ถุงปิวเลย โอ้ โนโนโน คันเมื่อกี้นี่เบรกล้อลากครับผม โอ้ถุงปิวว่อนเลยอะ คันเมื่อกี้นี้น่าจะเบรกล้อลากมั้งครับผมเพราะว่าตัดหน้าไม่รู้เป็นเบอร์ไหนครับผมไม่ทันเห็น เดี๋ยวลองไปกอดูในคลิปดูเมื่อ แต่แต่เมื่อกี้นี่โอ้โห เขาลืมเก็บถุงครับ ถุงปิวว่อนเลย โอ้ นอก นอกจากซุปเปอร์คาร์แล้วอือหืออ้าว อ้าวคือชนนะผม อ้าวคือชนหรือว่าแซง อ้าวคือชนนะผม ที่อ้าวคือชนนะผมแต่ไม่รู้ว่า เบอร์ไหน โหคันเมื่อกี้เบรกล้อลากเลยครับ แต่ไอ้คันเบอร์แปดแปดเนี่ยเกือบจะเบียดรั้วแล้วผม ที่มีรั้วนี่หือ น่าจะ โดนไถครับผม นี่ รอยดำเลย ศึกยังไม่จบครับผม safety car มาครับรอบที่สาม Safety car มารอบที่สามครับผม นี่เขาชูป้ายแล้ว หมดรอบแล้วครับ safety car ยังอยู่ ยังอยู่ครับผมเขาขี้เกียจชู น่าจะหมดรอบครับผม หมดรอบแล้ว น่าจะหมดรอบแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอพัดมากครับผม ตอนนี้กำลังเฮ็ดความสะอาด เศษฝุ่นครับผม อืม อะไรวะเออถูทิ้งว่ะเออเอออ๋อน่าจะเป็นเกล็ดยาง น่าจะจบแล้วครับผม อืมกินยาง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันวันหน้าครับผม พนักงาน กวาดพื้นแล้วผม